เดี๋ยวดูสรุปตรงในวิชวลกันแล้วกัน ครูเขียนมา ไม่รู้ชัดป่ะ สรุปตรงนี้นะนักเรียนมาช่วยกันสรุปหน่อย ฮอร์โมนเพศ อันนี้ฝั่งนี้ของผู้หญิงนะอันนี้ของผู้ชาย ของผู้หญิงเนี่ย LH ก็คือโปรเจสเตอโรนกับเอสโตรเจน นะ LTH ก็คือแลคโตเจนโทษแลคโตเจนิกกับโปรเลคติน นี่ตัวนี้ อันนี้ผลิตอะไร ผลิตอะไร ผลิตอะไร รังไข่ รังไข่กับ ไข่ใช่ไหม อันนี้ผลิตอะไร น้ำนมอัณฑะอีกน้ำนม น้ำนมนะเนี่ย สรุปได้ยัง สรุปได้ยัง ได้แล้วนะของผู้หญิง LH ผลิตรังไข่กับไข่แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือ LTH ผลิตน้ำนม นะทีนี้มาดูของผู้ชาย สรุปยัง สรุปไปเลย สรุปแล้วนะ สรุปแล้วมาดูของผู้ชายมีสองชนิด FSH กระตุ้นอะไร อัณฑะ แล้วก็ ICSH ก็คือผลิตอะไร ผลิตอะไร อสุจิ เข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้วนะ ของผู้หญิงก็มี อวัยวะเพศต้องผลิตอะไรบ้างไข่รังไข่มีฮอร์โมนอะไรผลิตน้ำนมมีฮอร์โมนอะไร แล้วก็ ของผู้ชายที่เห็นนี่ก็คือสองตัว เป็นอันว่าของผู้ชายจะมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ของผู้หญิงจะมีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนกับเอสโตรเจนนะครับ นะสรุปอีกครั้งหนึ่ง ฮอร์โมนเพศของผู้ชายก็คือฮอร์โมน เทสโทสเตอโรนของผู้หญิงก็คือ เอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน นะครับสองอย่างนะ ได้แล้วนะ แล้วก็มาดู การสั่งงาน การที่จะมีเพศสัมพันธ์ต้องมีสมองสั่งใช่ไหม นะ สื่อมีไหม สื่อมีไหมวัยรุ่นสมัยนี้ มันเสียตัวเพราะสื่อวัยรุ่นสมัยนี้มันเสียตัวเพราะสิ่งเร้า วัยรุ่นสมัยนี้มันเสียตัวเพราะสิ่งแวดล้อมวัยรุ่นสมัยนี้เสียตัวเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างนะขอโทษที่ใช้คำว่าเสียตัว นะ ดีกว่าเสียใจ นั่นแน่ รู้เรื่องชีวะอีกนิดหนึ่ง เนี่ยต่อมพิทูอิตาลีใต้สมองต่อมใต้สมอง มันบัญชาการมันสั่งไปหมดเลย นะทั้งส่วนหน้าส่วนหลังทั้งประสาทคู่ต่างๆ นะแล้วพอต่อมส่งไปที่ก้านสมองตรงนี้ มันก็จะ ผลิตฮอร์โมน โดยปกติแล้วฮอร์โมนการเจริญเติบโต ของร่างกายเราอยู่ต่อมนี้โดยตรงอยู่แล้ว ถ้ามันผลิตฮอร์โมนมามาก ไอ้คนนั้นรูปร่างใหญ่โต ถ้าผลิตมาน้อยไอ้คนนี้เตี้ยแคะแกน นี่คือต่อมใต้สมองนะ ต่อมใต้สมองมันก็ไปตามกระแสเลือดไง ต่อมไร้ท่อไปตามกระแสเลือด นะครับ นะต่อมที่หนึ่ง เมื่อกี้ดูในภาพ เขาตัดมาภาพนี้ ดูภาพนี้เลยเห็นแล้ว ต่อมที่สองต่อมอะไร ต่อมที่สองต่อมอะไร ต้องรีวายกลับไปอีกมั้ง นะนักเรียน Replay replay รีวายนะมันยีน ดู เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ขอโทษทีไม่ถึง ขอตัดนิดหนึ่ง replay ถึงแล้ว อันที่สองต่อมไทรอยด์ อยู่ตรงไหนต่อมไทรอยด์ เมื่อกี้เห็นภาพแล้วเอาตรงคอแล้วนี่แหละเอามาดูคอดิ นี่เจอแล้ว เห็นยัง ไหนไทรอยด์ตรงไหนไทรอยด์ ชี้ถูก นี่ สอนมันชี้มานี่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  ชี้ถูกถูก ชี้ถูกครูวิเชียรต่อมไทรอยด์ส่วนซ้ายด้านนี้ ต่อมไทรอยด์ส่วนขวาด้านนี้ นะ มีหน้าที่ทำอะไร ต่อมนี้มีหน้าที่ทำอะไร ฮะ ต่อมไทรอยด์มีหน้าที่ทำอะไรครับ มีอยู่สองข้างอ่ะ ข้างซ้ายข้างขวามีหน้าที่ทำอะไร ผลิตฮอร์โมนไทรอกซิน ก็ต่อมก็มีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนอยู่แล้ว ผลิตฮอร์โมนไทรอกซินนะ เคยควบคุมการเผาผลาญของร่างกาย นะรู้หน้าที่แล้วนะ เดี๋ยวทำใบงานให้ถูก ต่อมใต้สมองมีหน้าที่อะไรบ้าง ต่อมไทรอยด์มีหน้าที่อะไรบ้างต่อมาอันที่สาม ต่อมพาราไทรอยด์ มีอยู่สองคู่ อยู่ด้านข้างของต่อมเนี้ย มองไม่เห็น ปลายปากกา อยู่ที่ปลายปากกา
ต่อมไทรอยด์ผลิตฮอร์โมนไทรอกซิน
ใช่เพื่อเผาผลาญอาหารในร่างกาย ต่อมาต่อมพาราไทรอยด์อยู่ใกล้ๆกันมีสองคู่นะ ควบคุมระดับแคลเซียม ไอคนที่เป็นโรคคอพอกเนี่ยมันขาดอะไร ก็เนี่ยต่อมเนี่ยพาราไทรอยด์เนี่ยมันควบคุม ต่อมพาราไทรอยด์ควบคุม ต่อไปอันที่สี่ต่อมหมวกไต อยู่ตรงไหนต่อมหมวกไต ต่อมหมวกไตตรงไหนครับ ต่อมหมวกไตตรงไหน ลงมาอีกจากคอ หน้าอก ใช่หน้าอก ต่อมหมวกไตอยู่บริเวณหน้าอก เดี๋ยวไม่รู้อีก ดูอีกทีหนึ่ง นี่หมวกไตตรงนี้ ดูภาพนี้ดูง่าย ดูภาพนี้ดูง่ายดูวิชวลเนี้ย เนี่ย นี่ หมวกไตตรงนี้เห็นไหม หมวกไต มีหน้าที่ทำอะไร ฮะ ไปที่สไลด์จะได้จดได้ ไม่ไปเอาไปเอง ดูที่สไลด์นะต่อมหมวกไตมีหน้าที่ สร้างฮอร์โมน สร้างฮอร์โมน เพื่อกระตุ้น ของการบีบตัว ของเม็ดเลือดแดง กระตุ้นการบีบตัวการตกใจควบคุมอะไรเนี่ยได้ควบคุมสติได้ ต่อมหมวกไตนะครับควบคุมสติได้ รู้หน้าที่ยัง รู้แล้วนะ ต่อไป อันที่ห้าต่อมไทมัส อยู่ตรงไหนต่อมไทมัสอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ในทรวงอกนั่นแหละ อยู่ตรงหน้าอกอ่ะมีหน้าที่อย่างไร มีหน้าที่ ในการควบคุมการตั้งครรภ์ ต่อมนี้สามารถสร้างภูมิต้านทานของร่างกาย นะต่อมไทมัสสร้างภูมิต้านทานของร่างกายรู้แล้วนะ หน้าที่นี้เนี่ยก็คือ สร้างภูมิต้านทานของร่างกาย นะต่อมไทมัส หรือสร้างความต้านทานโรค นะต่อมไทมัสนะสร้างความต้านทานโรค ต่อมที่6ต่อมไพนีน ก็ต้องย้อนไปดูที่ในเนื้อสมองอีกทีหนึ่ง ต่อมที่สร้างความเป็นหนุ่มความเป็นสาว นะหน้าที่มันรู้อยู่แล้วต่อมนี้ ก็คือควบคุมการเจริญเติบโตของฮอร์โมนเพศชายและเพศหญิง ต่อมนี้มีหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโตของเพศชายและเพศหญิง ความเป็นหนุ่มเป็นสาวนะ ต่อมาอันที่7ต่อมเพศ มีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนของเพศชายอสุจิผลิตฮอร์โมนของเพศหญิง รังไข่และไข่ จบ ตอนแรกจะให้ใบงาน ให้ไปบอกหน้าที่ของต่อมต่างๆเสร็จแล้ว ทำใบงานทั้งครูและนักเรียน เสร็จแล้วรู้หน้าที่ของต่อมแล้ว นะทีนี้เราก็ต่อไปก็คงจะเรียนรู้ในคาบต่อไปในเรื่องของ การเจริญเติบโตพัฒนาการทางเพศ นะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร นักเรียนต้องรู้ดี ในตัวของนักเรียนเองนักเรียนชายก็รู้ดีของนักเรียนชาย พัฒนาการทางเพศ ทั้งชายและหญิงนะครับฝากไว้แล้วก็คราวหน้าก็คงจะมีใบงาน อาจจะให้ทำก่อน ถ้าปลายทางก็ไปดูในคาบเรียนที่4คาบเรียนที่4ในเรื่องของใบงานใบความรู้นะครับ มีนักเรียนสงสัยอะไรไหม ไม่สงสัย ในตัวเราเองเรายังไม่สงสัย ถ้าไปสงสัยคนอื่นก็เป็นปัญหาที่เราจะต้อง เรียนรู้ เพราะนั้นตอนนี้เราเรียนรู้ในเรื่องของตัวเราเองก่อนนะฝากไว้แค่นี้ครับพบกันในสัปดาห์หน้า